สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.Tp นะคะ คลิปนี้ก็พามาชม บรรยากาศที่เดิมนะคะ เจอกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะคุณ เจอกันที่เก่าเวลาเดิม เวลาที่เราจะมาคุยกัน เวลาที่เราจะมาทักทายกันในในในเวลาตอนค่ำๆแบบนี้นะคะ เช้าสายบ่ายเย็นเจอกันเหมือนเดิมนะคะ เจอกันตลอดตรงนี้นะคะ ก็นัดเจอกันนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคง จะให้กำลังใจครูพัฒนะคะภัทรสรสตอรี่เป็น fc.Tp นะคะ ที พี สายสีเขียวนะคะ ก็เข้ามาให้ให้กำลังใจลุงช่างและป้าสวนผัก แล้วก็ มาสนับสนุนสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆให้กำลังใจลุงช่างและป้าสวนผัก ครูพัฒจะให้กำลังใจทั้งดูคลิป ทั้งสั่งซื้อสินค้านะคะ แต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เราเป็นผู้น้อยใจดีเนาะมีเท่าที่เราจะจะจะมีได้ที่เราจะจะช่วยได้ เราช่วยเท่าที่เรา อยากจะช่วย ที่จริงอะอยากช่วยเยอะกว่านั้น แต่ว่ากำลังทรัพย์ของเราเราก็ต้องไว้ใช้สอยอย่างอื่นนะคะ เราก็ ซื้อแต่ของที่เราใช้ อย่างครูพัฒใช้สบู่เนาะสบู่อย่างเงี้ย ซื้อครีม ซื้ออ่า ครีมกันแดดแล้วก็ เจลล้างหน้านะคะครูพัฒใช้อยู่นะคะ ก็ สั่งแต่แต่ว่าอันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องซื้อนะคะครูพัฒคิดอย่างนี้ แต่สิ่งที่ครูพัฒทำทุกวันเป็นประจำคือเข้าไปชมคลิปย้อนหลังให้ ป้าสวนผัก เวลาป้าสวนผักไลฟ์สดก็เข้าไปให้กำลังใจนะคะ กดสติกเกอร์รัวๆๆให้ป้าป้าสวนผักได้เห็นนะคะ แล้วก็ ชมคลิปย้อนหลังโดยที่ไม่ข้ามโฆษณาชมของป้าสวนผักมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลทุกคลิปนะคะ ทุกคลิปดูทุกวันนะคะ มีข่าวข่าวอะไรมาแล้วก็ดูดูทุกวันแล้วก็ แผ่เผื่อแผ่ไปถึง คนที่อยู่ในนากับลุงช่างป้าสวนผักด้วยนะคะ ไปไปทุกช่องแหละ ไปทุกช่อง แต่ช่วงที่อยู่ในนากับ ป้าสวนผักเราก็ให้อาจจะเข้าไปดูวันละคลิปสองคลิปต่อต่อต่อคนนะคะ แต่เราไม่ได้ดูเยอะก็เพราะว่าภารกิจของเราก็มีคือเราก็ต้องมาให้กำลังใจเพื่อนๆเราด้วยไง เพื่อนที่ที่เคยที่เขาเข้ามาให้กำลังใจเราอยู่ทุกวันเนี่ย เราก็ต้องให้กำลังใจเขาด้วยนะคะ ก็ เป็นอย่างนี้ตลอดมานะคะ คือโทรศัพท์มีสองเครื่อง เมื่อก่อนมีสามก็โอเคนะ ได้ไปเยอะ เดี๋ยวนี้มีสองเครื่อง อีกเครื่องหนึ่งก็ไปที่จำปาดง อีกเครื่องหนึ่งก็เว้นให้กำลังใจเพื่อนๆที่อยู่ที่ที่เป็นเพื่อนเราที่เราอยู่ด้วยกันที่เรารู้จักกันคุ้นเคยกันประมาณสักสามสี่สิบห้าสิบช่องนะคะ แล้วก็เราก็เว้นไปให้กำลังใจ แต่เพื่อนเราไม่มีคลิปเยอะหรอกคนละคลิปสองคลิป สามไม่เกินสามสี่คลิปแค่นั้นแน่ ต่อคนต่อวันนะคะ อย่างครูพัฒน์ก็เหมือนกันครูพัฒน์ก็ อย่างอย่างมากที่สุดหนึ่งวันก็คือสามคลิปกับคลิป short ไม่นับคลิป short นี่ขยันก็ลงขี้เกียจก็ไม่ลงนะคะก็คลิป short นี่ก็คือมันเป็นการเปิดการมองเห็นนะครูพัฒน์คิดว่า กับการที่เราเอ่อเราเราทำช่อง YouTube เนาะ คลิป short น่าจะเป็นช่องที่ เป็นช่องทางที่เปิดการมองเห็นได้เยอะทีเดียวเพราะว่าเราเลื่อนหน้าจอไปเราเจอคนที่เราไม่ได้ติดตามเยอะมากก็แสดงว่ามันเปิดการมองเห็นใช่ไหมครูพัฒน์ก็เลยเลือกที่จะทำคลิป short และเปิดการมองเห็นตรงนั้น ถ้าจะให้ครูพัฒน์มา ไลฟ์สดครูพัฒน์ไม่ค่อยมีเวลานะคะไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็เรามาไลฟ์สดเราก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับใครแค่มาทักทายเพื่อนๆเนาะเราก็ ก็ก็ทำมานานแล้วเป็นปีสองปีแล้วอย่างเงี้ยเราก็หยุดบ้างพักบ้างเวลามีเวลาเราก็มาขึ้นไลฟ์สดบ้างเวลาไม่มีเวลาเราก็มาทำคลิปแบบนี้แหละนะคะครูพัฒน์ก็เลือกที่จะทำคลิปก็ฝากทุกท่านเข้ามาให้กำลังใจครูพัฒน์ด้วยถ้าไหนเดินผ่านมาผ่านมาเจอครูพัฒน์ก็กดเข้าไปให้กำลังใจนิดนึงส่งอ่าอีโมจิ รูปหัวใจบวกๆมาให้สัก สองสามดอกนะคะสองสามดวงแค่นั้นก็พอใจแล้วนะคะเราก็จะได้รู้ว่า <coughs> มีใครบ้างที่เขาให้มาให้กำลังใจก็มีหลายๆท่านที่เป็นกำลังใจให้นะก็รู้จักรู้จักเป็นคนที่คุ้นเคยรู้จักกันทั้งนั้นนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆที่ยังให้กำลังใจนะคะถือว่าการทำช่องของครูพัฒน์ก็ไม่เคยได้เสียเปล่านะอย่างน้อยที่สุดครูพัฒน์ก็ช่วยกันโฆษณาสินค้าให้บริษัทมนโอมโฮมซับแล้วก็ เป็น เพื่อนที่ดีแล้วก็เป็น เป็นคนที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะก็อย่าลืมนะคะทุกท่านสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะไม่ว่าจะเป็นครีม ที พี สกินเซรั่มครีมกันแดดเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าสบู่เฮนฮันนี่โซฟแล้วก็ ที พี Coffee ที พี โกโก้นะคะมีสินค้าตัวใหม่เข้ามาก็คืออ่า ที พี Collagen ที พี Collagen วิตซีพลัสนะคะก็ฝากทุกท่านนะคะหนึ่งกล่องมีเจ็ดซองสามร้อยเก้าสิบบาท อ่าสามกล่อง หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็มีโปรนี่เนี่ยคือโปรสามกล่อง หนึ่งพัน บาทแล้วก็มี <coughs> มีกี่กล่องมีห้ากล่องด้วยหรือเปล่าที่ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะจำไม่ได้เนาะ ก็ฝากเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้นะคะลองใช้ดูนะคะคอลลาเจนใครๆก็ใช้ได้นะคะคอลลาเจนเพราะว่าเป็นเป็นเป็นที่ของที่มันเป็นคอลลาเจนเป็นของใหม่ที่มาสู้ช่วยเสริม กระดูกและผิวพรรณของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณไม่ว่าจะเป็น กระดูกนะคะ ก็สั่งซื้อได้นะคะ ก็ในนามของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้าไปที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หก ห้า ห้า สอง หก หก ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ ศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด ไลน์ แอท ที พี Skin Official นะคะ ก็คลิปนี้ก็คุยมาเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างก็อย่างที่เขาบอกว่าคลิปหนึ่งแปดนาทีเลยครูพัฒน์ไม่เคยแปดนาทีสักทีแปดกว่ามั่งเก้าบ้างสิบบ้างบางทีคุยไม่จบก็ต้องคุยให้จบไงแต่ถ้าเรามาอัดคลิปนี้เราสามารถตัดออกได้แต่ถ้าว่าเราถ่ายไปคุยไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็เพลินอะมันเพลินแล้วก็อยากจะคุยนานๆด้วยไงคนที่จริงอะครูพัฒน์ไม่ใช่คนคุยเยอะอะไรนะแต่ไม่รู้เป็นอะไรมาทำช่อง YouTube แล้วโอ้ยพูดได้มันน้ำไหลไฟดับนะแต่อยู่กับบ้านก็ไม่ค่อยคุยอะไรหรอกแต่มาคุยอยู่กับโทรศัพท์นี่แหละไม่รู้เป็นอะไรคุยอยู่คนเดียวได้นะคะก็ฝากเพื่อนๆเข้ามาชมคลิปนะคะผ่านมาทางนี้ก็แวะมาชมวิวและบรรยากาศดีๆของบ้านครูพัฒน์นะคะดีมากนะคะถือว่าเป็นเป็นเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะคะยอดที่ตั้งโดออกมาตรงนี้น่ะก็คือยอดมะรุมนะคะแกงอร่อยนะคะครูพัฒน์ชอบแกงแล้วก็มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีต้นข้าวนะคะมีต้นข้าวที่เขียวขจีนะคะมีต้นไม้มีต้นลิ้นจี่มีต้นกระท้อนนะคะแล้วก็มีมีต้นมะพร้าวนะคะแล้วมีต้นอะไรอีกเกาลัดนะคะโอ้เยอะแยะมากมายส่องไปทางนี้ก็มะละกอแล้วก็มะแขวนด้วยนะคะก็ฝากทุกท่านเข้ามารับชมได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะขอบคุณเจ๊ดันป่าดันขอบคุณสมาชิกช่องขอบคุณแอดมินนะคะขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที พี ทั่วโลกขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบที่เข้ามาให้กำลังใจและก็ไม่เม้นเลยมาเยอะมากนะคะก็ขอบคุณมากๆถึงจะไม่ใช่ เอฟ ซี ที พี ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆที่ให้รักมาอุ้มชูเติมคำว่าสู้เข้าสู่หัวใจดวงนี้ร้องเพลงตอนจบนะคะสวัสดีค่ะ